สวัสดีครับ ก็มาอยู่เกม Roblox Map Toilet Tower Defense นะครับ ผมท็อปสอดแห่ง Channel G ทู เกียนก็จะพามาดูอัปเดต episode ที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับ ผมนี่จะสรุปให้เลยนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างหนึ่งเลยครับ Steamer Cameraman เป็นตัว Exclusive นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ เออนี่ครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับ หลังจากที่ผมไปซื้อแล้วทดลองใช้มานะครับ ตัวนี้จะความเก่งนี่ คะแนนเต็มสิบให้หกครับ ผมจะไม่ลงลึกรายละเอียดนะครับ คือมันมันมันไม่สุดสักทางอ่ะ มันแบบกึ่งๆกลางๆนะครับ ไม่รู้จะยังไงดีครับ จะต้นเกมหรือจะ late game หรือจะยังไงก็ถือว่าใช้ได้ในแค่ระดับปานกลางครับ ส่วนความเก่งนั้นผมไม่ให้เก่งเลยครับเนี่ยล่ะแล้วคราวนี้ก็ไปดูตัวต่อไปนะครับ อีกสี่ตัวก็เป็นตัวกิจกรรมครับ อีกสองตัวคือเป็นตัวที่ได้จากกล่องมหาสนุก Future มันชื่อว่า Future อะไร เออ Future เป็นกล่องจากกิจกรรม Clock Event Shop นะครับ นี่ครับที่เขามาใหม่เลยครับหนึ่งตัวเกลือนะครับ ชื่อ Future Last Clockman นะครับสองตัวที่แบบ เออจะว่าได้ยากไหม มันก็ยากอยู่นะครับ Golden Future Last Clockman ครับ อันนี้ผมยังเปิดไม่ได้นะครับ ผมเปิดได้แต่ตัวนี้นะครับ เพิ่งเปิดไปสองกล่องก็ได้แค่สองตัวก็คือตัวนี้ครับ ตัวเกลือ ค่า ดี พี เอส ของเขานี่ โอ้โหล่อไปถึง หกหมื่น ก็เก่งพอสมควรนะครับ ถ้าใครแบบไม่ได้รีบหรือรีบขายก็ผมแนะนำเอาไปขายก่อนนะครับ ถ้าแบบว่าน้องขยันฟาร์มเรื่อยๆครับ เพราะยังไง เดี๋ยวมันก็เปิดมาเรื่อยๆครับ ชิงไปขายถูกๆก่อนก็ได้ครับ นี่แหละครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นตัวกิจกรรมที่จะต้องจบภารกิจที่ หกสิบ นะครับ นี่ mission ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไม่ใช่ event pass นะครับ ชื่อ Scientist Clockwork เอ้ยไม่ใช่ เอายังไม่ได้กดเอาเดี๋ยวค่อยกดเอานะครับ นี่ Scientist Clockman นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าจะเล่นจบทันหรือเปล่าครับ เนื่องจากเล่นหลาย map นะครับ ก็ความเก่งไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> นี่แหละครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ตัวใหม่ที่เข้ามา สี่ ตัว เอ้ย อีก ห้า ตัวก็เป็นตัวสุดเท่ชื่อว่า ที วี Shadow ที วี Man นะครับ ถ้าจำไม่ผิดเป็นตัวสีม่วงที่อยู่ในตอนที่ เจ็ดสิบสี่ ของ The Fox Boom นะครับ มา เดี๋ยวไปให้ดูก่อนนะครับ ไม่ใช่ไปให้ดู ไป Trading Plaza นะครับ เผื่อน้องจะได้เห็นภาพแต่หลายๆคนก็น่าจะรู้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นที่ จะไปดูนะครับ เดี๋ยวผมไปเช็คก่อนเผื่อ เผื่อมันมาแล้วนะครับ วิธีหาของตัวนี้ครับ คือนี่ครับ มันจะลงตู้ โอ้ยไม่มาเว้ย มันจะลงตู้สุ่มไซมอนตรงนี้นะครับ นี่ สุ่ม unit ตรงนี้นะ ถ้าใครแบบรอได้ไม่รีบ อยากใช้ รอสุ่มได้นะครับ อ่า ส่วนใครรีบไป Trading Plaza นะครับ หลังจากที่ดูมาเมื่อวานนะครับ ที่อัปเดตล่าสุด แต่ผมยังไม่ได้มีเวลาไปทำคลิปนะครับ ก็คือ โอ้ลิ้นพันนะขออภัย ก็คือราคาจะอยู่ rate ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง แปดร้อยยี่สิบ นะครับ มา มาดูวันจันทร์นะครับ เอ๊ะวันจันทร์หรือวันอังคาร เขาอัปเดตวันจันทร์ใช่ไหมเออจำผิดวันอีกแล้วครับ วันอังคารนะครับ ว่าเป็นยังไง ราคาขึ้นไหมอู้ ตอนนั้นผมซื้อมา สองพันเก้าร้อย นะครับ ตัวนี้ เอาไปใช้ดูปรากฏว่า โอ้ปานกลางครับ เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวจะน้องจะหาว่าผมโม้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ นี่ Streamer Cameraman ค่าวางตั้งแปดร้อย จะ ความเก่งผมไม่ผมไม่หกใช่ไหมหกคะแนนพอครับ เต็มสิบ ไม่หลับไม่ไหว ไม่แน่เขาอาจจะปรับนะส่วนไอ้ตัวนี้ หลังจากที่ลองเล่นเมื่อวานนะครับ เหมือนเขาปรับใช่ไหมผมก็ไม่แน่ใจค่า ดี พี เอส มันปรับต่ำลงใช่ไหมครับ เหมือนมันกากลงอ่ะอ่ะเดี๋ยวนะมามาดูก่อนไอ้ Shadow ที วี Man กันนะครับ เป็นตัวที่แบบเท่นะครับ นี่เท่เท่นี่ครับอุ้ย หกสี่เก้าเลยหรือไม่เป็นไรครับผมไม่ซื้อครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็มีเพชรตั้งเยอะไม่ใช่เพชรนะครับเหรียญเหรียญตรงนี้เยอะมากครับเดี๋ยวรอสุ่มเอาดีกว่าเดี๋ยวราคาก็ลงครับเชื่อผมไม่ต้องรีบนะครับถ้าน้องคนไหน ไม่รีบก็รอสุ่มเอานะครับนี่ครับส่วนใครรีบ มาซื้อเอาเลยครับนี่เดี๋ยวราคาก็น่าจะลงประมาณห้าร้อย สี่ร้อยแล้วก็สามร้อยอู้แปดร้อยเลย นี่แหละครับก็จะประมาณนี้นะครับตัวที่อัปเดตเข้ามาใหม่มีห้าตัวเนี่ยครับ นี่ครับก็ Shadow ที วี Man Future Large Clock Man แล้วก็ Golden Future Clock Man แล้วก็ไอตัว Scientist นู่นนู่นครับที่อยู่กิจกรรมเนี่ยครับแล้วก็ตัวสุดท้ายครับเป็นตัว Exclusive ชื่อโดนโดนไหนล่ะโดนโดนใจเอ้ยไม่ใช่ ชื่อ Streamer Cameraman ตัวนี้นะครับราคาถ้าใครไม่อยากใช้ตังค์ Robux ซื้อแล้วน้องมีเพชรเยอะน้องก็มาซื้อที่ตลาดกลางนะครับราคาจะประมาณตอนที่ผมซื้อวันแรกเลยนะครับ สองพันเก้าร้อย ครับตอนนี้มันก็เฉลี่ยประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย นะครับเท่าที่แบบลองดูนะครับ นี่แหละครับก็จะประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับอ๋ออย่าลืม ใครที่อยากได้ตัวที่ผมสุ่มไป ซึ่งผมได้สุ่มกล่องมหาสนุกแล้วครับ ตอนแรกนะว่าผมว่าจะแบบ อยากสุ่มให้ได้ตัว ultimate นะครับ แล้วผมจะใช้สักตาสองตานะ ปรากฏว่ามันไม่ได้ครับ ดูดู ดูนี่ครับ ได้แต่พวกอะไรก็ไม่รู้นี่ครับ แล้วผมก็แบบจะคัดชื่อ ของทางแฟนช่องครับ หรือใครก็ได้ครับที่มาคอมเมนต์แล้วก็จะ มาคัดมาสักสิบชื่อ แล้วก็จะมาแบบ หมุนสุ่มชื่อนะครับ แล้วก็จะแจกตัวครับ ปรากฏว่าไม่ได้ครับนี่ ได้ Alarm Clock Man เนี่ย อันนี้ผมโยนล้านไปตั้งหลายตัวแล้วนะครับเนี่ยอันนี้ก็ว่าว่าจะโยนไปอีกนะครับเนี่ย <laughs> เออ แล้วตัวนี้ Clock Spider ได้โดนปรับแล้วครับ น้องไม่ต้องใช้นะเวลาฟาร์มเป็นมันไม่ใช่เป็นตัวต้นเกมนะครับ มันเป็นตัวแบบ late เอ้ย จะว่า late game ไหมก็ไม่ late ละเป็นตัวกลางครับนี่ครับอ่ะ ก็เลยแบบพอเปิดใช่ไหมครับ ก็แบบไม่ได้ครับ ไม่ได้ตัวดีเลยแล้วกล่องนี้ผมก็ไอ้กล่องสีชมพูเก่าผมก็เคลียร์แล้วก็เปิดไม่ได้ตัวดีเหมือนกัน ได้แต่ตัวเกลือนะครับอ่ะ นี่เลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปสรุป อัปเดตตอนที่ เจ็ดสิบสี่ ครับมาแล้วสุดท้าย น้องอยากได้ตัวอะไรในงบ ในงบ ที่ไม่เกิน เจ็ดพัน นะครับ ผมขอย้ำนะครับ เจ็ดพัน หรือ ห้าพัน เอาเอาเอาเท่าไหร่ดี เอา ห้าพัน แล้วกันนะครับ น้องอยากได้ตัวอะไรในตลาดกลางนะครับ ห้าพัน ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือจะได้อยากได้ Streamer Cameraman ไหมเผื่อมันปรับเก่ง ผมก็จะส่งไปให้นะครับ คอมเมนต์เลยแล้วผมจะคัดมาสักห้าชื่อนะครับ คัดคอมเมนต์ ที่ อ่ะ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ ให้น้องคอมเมนต์ว่าน้องอยากได้ตัวอะไร เหตุผลอะไร สาเหตุอะไร <laughs> หรือจะเอาไปขายต่อ หรือจะสะสมคอลเลกชัน น้องคอมเมนต์เลยครับ แล้วผมจะเอาชื่อที่น้องคอมเมนต์คัดมาห้าคนที่ถูกใจผม แล้วก็มา random ในห้าคนนั้นนะครับ แล้วผมก็จะแจกตัว ในงบที่ไม่เกิน ห้าพัน เพชรนะครับ ผมก็จะกดซื้อไปเลยว่าน้องอยากได้ตัวอะไรครับ ในงบที่ ห้าพัน นะ นี่แหละครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ ใครอยากได้ตัวอะไร คอมเมนต์มานะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ